พี่กอล์ฟค่ะเป็นการร่วมมือกันที่ปังมาก
มาจับ มาจับมืออะไรอย่างเงี้ยได้ไงครับ
โอ้จริง ๆ แล้วจริง ๆ แล้วในความจริง ไฮคลาวด์ จะต้องเป็นของพี่กึ้งลงทุนตั้งแต่วันแรกนะครับที่ที่แจ้งไปคือจริง ๆ คนที่ไปหาคนแรกเลยคือพี่กึ้งเลยฮะแต่ว่าณตอนนั้นพี่กึ้งก็ให้เราให้เราไปให้เราไปหาประสบการณ์ก่อน นะครับให้เราไปหาประสบการณ์ แล้วก็ให้เราให้เราไปพิสูจน์ตัวเองก่อนจนวันนี้พอผ่านไปหนึ่งปีก็กลับมาพี่กึ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เพราะว่าเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้มันเป็นภาพใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็ก็เลยคิดว่าสิ่งที่คนที่จะเห็นตรงกับเราที่สุดก็น่าจะเป็นพี่กึ้ง เฉลิมชัยเท่านั้นครับก็เลยกลับมาหาพี่กึ้งอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ก การมาร่วมมือการจับมือมันมีความแตกต่างการลงตัวของการงานเพลงไงบ้างครับพี่
คือจริงๆต้องบอกว่าอย่างเอ่อเราคุยกันตั้งแต่เมื่อปีกว่าที่แล้วอย่างที่บอกว่ากอล์ฟได้ไปพิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับ อย่างตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเพลง ของ ไฮคลาวด์ เองเนี่ยก็สามารถที่ทำให้ ต่างชาติได้รู้จักเพลงไทยมากขึ้น นั่นก็เป็นจุดประสงค์หนึ่งเพราะผมเชื่อว่าเราเป็นคนไทย เราอยากเอ่อ เอ่อเผยแพร่วัฒนธรรมไทยแล้วความเป็นไทยที่มีความน่ารักให้คนทั่วโลกได้รู้ว่าเรามีความน่ารักขนาดไหนนะครับ และไม่ใช่เพียงแค่นั้นอย่างเดียวกอล์ฟได้พิสูจน์ตัวเองแล้วด้วยว่าในปีหนึ่งที่ผ่านมาเขามีผลงานดีๆมากมาย วันนี้ผมมาในตัวแทนของ V Venture Thailand ซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัท ที ที เอ ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ อันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์อันหนึ่งว่าเขาได้ทำงานที่มีมาตรฐานแล้วนะครับ ก็เลยมาร่วมมือกัน แต่ส่วนหลังจากนี้จะเป็นยังไงเนี่ย ต้องติดตามดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม เมื่อทั้งสองคนมารวมกันอะค่ะ มันจะต้องมีเป้าหมายที่ในทางธุรกิจที่มันใหญ่ไปขนาดไหนอะคะ
โอ้ก็อย่างเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ เห็นพี่กึ้งอย่างเงี้ย เราต้องดูโฟร์วันวันว่าพี่กึ้งทำอะไรกับโฟร์วันวันคือ มีแต่คนคนแบบนี้เท่านั้นแหละครับ ที่ยอมจ่ายครับกับกับกับไม่เพราะคือเพราะว่าสำหรับนักลงทุนที่ที่เข้าใจอะครับเขาจะเขาจะรู้ว่ายอมจ่ายมากกว่า high risk high gain อยู่แล้วสำหรับก็เลยสำหรับความฝันนั้นยิ่งใหญ่ของเรามันจึงจำเป็นจะต้องพึ่งนักลงทุนที่ที่มีวิสัยทัศน์ ไกลขนาดนั้นให้เห็นนะนะครับ ก็เลยคิดว่าดังนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเราจับมือกันผมกล้าฝันที่กึ้งกล้าลงทุนด้วยกัน แล้วก็กล้าจับมือด้วยกัน ผมว่ามันจะต้องเป็นภาพใหญ่ที่สำเร็จขึ้นในอนาคตแน่ๆนะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยวิสัยทัศน์เราคล้ายๆกัน
ค่ะ
เราอยากจะเอาเพลงไทยวัฒนธรรมไทยไปอยู่ระดับสากลนั่นเองนะนั้นเมื่อเมื่อความฝันเราตรงกันแล้วเนี่ยเราการเดินทางร่วมกันก็เป็นสิ่งที่ง่ายนะครับเมื่อผมเห็นสิ่งที่เขาทำมาแล้วในปีนี้ที่ผ่านมาไม่ใช่แค่คำพูดที่เขาอยากจะทำแต่เขาสามารถทำได้จริงนะครับเราก็อยากจะต่อยอดแค่นั้นเองครับ
ตั้งเป้าเป็น hub ด้วยค่ะ hub South of Asia ด้วย ตรงนี้ยังไงคะ
เอ่อณขณะนี้นะครับผมใน แนวคิดมันมาจากว่าในวันที่ บี ที เอส กับ Blackpink เอาเพลงเอาภาษาเกาหลีใต้ขึ้นไปบนบิลบอร์ด แปลว่าสิ่งสิ่งที่มันพังทลายลงไปจริงๆคือกำแพงภาษา แปลว่าไม่ว่าจะเป็นภาษาไหน ถ้ามีคุณภาพมากพอกับ identity มากพอ ที่จะหา genre ของตัวเองเจอ อย่างเช่น Teddy Park เขาหา genre ของของ K-pop เจอ นั่นคือเป็นสิ่งเดียวที่ K-pop ทำแต่ในขณะนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยครับผมกลับมามอง Southeast Asia บ้านเรา ผมฟังเพลงของแวนด้าที่เป็นแรปเปอร์เขมรแวนด้าเอาเอาเอาเครื่องดนตรีพื้นเมืองพื้นบ้านของเขมรมาใส่ในฮิปฮอปที่เป็นสมัยใหม่ นั่นคือนั่นคือนั่นคือความแรงบันดาลใจทั้งไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส Blackpink และ Vanda ที่ทำที่ทำให้ผมเห็นจริงๆว่าไม่เลย Southeast Asia ของเราเนี่ยไม่ได้แพ้ใครในโลกเราเรามีเรามีเรามีเอกลักษณ์เรามีอัตลักษณ์และเรามีคุณภาพมากพอที่จะทำภาษาของเราให้มันเป็นภาษาสากล ให้ฟังกันได้ระดับโลกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผมไปเล่าเรื่องนี้ให้กับ partner ทุกประเทศใน Southeast Asia ฟังทุกคนเห็นด้วย แล้วก็ทุกคนพร้อมจะจับมือกันทำให้ตรงนี้มันเป็น hub เพื่อจะแลกเปลี่ยน connection แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนความร่วมมือกัน ซึ่งเดี๋ยวจะเริ่มมีโปรเจกต์ออกมาให้เห็นเร็วๆนี้นะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปครับ
ในปีนี้จะได้เห็นตลาดเพลงอะไรยังไงในค่ายเราบ้างครับ
มีการร่วมมือกับมีการร่วมงานกันกับประเทศศิลปินประเทศ Southeast Asia แน่ๆนะครับ นอกจากแวนด้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลาวกับเวียดนามกำลังจะตามมาครับ
ครับ แล้วน้องๆที่มาเป็นศิลปินนี้จะได้มีเพลงใหม่ๆมาสู่สายตาแฟนเพลงไหมครับ
แน่นอนครับ แล้วก็รวมไปถึงคุณแพรวากำลังจะกรกฎาคมนะฮะกรกฎาคมนี้
อ๋อจะมีซิงเกิลใหม่แล้วใช่ไหม
กำลังจะมีเดือนนี้แหละฮะเดือนเดือนกรกฎาคมเนี่ยกำลังจะมีซิงเกิลใหม่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงวง Boom Boom Cash ในขณะนี้เรากำลังผลักดันให้ Boom Boom Cash ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ชาวญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ แล้วก็คิดว่าปีหน้า Boom Boom Cash จะเริ่มทัวร์ที่ยุโรปครับ
ครับ
โอ้โห
เสริมนิดนึงคือว่าอย่างที่บอกว่ากำแพงภาษาเนี่ยจะบอกว่าถ้าเราพูดภาษาไทยไปเนี่ยคนฟังไปก็อาจจะไม่เข้าใจ แต่มีสื่อกลางอันหนึ่งที่คนสามารถฟังได้แล้วก็ลื่นหูนั่นเองก็คือเพลง
ครับ
พอเราใช้ทำนองเพลงที่คนสามารถสามารถฟังได้ต่างชาติสามารถฟังแล้วเอ้ยเพลงอันนี้ลื่นหูนะแต่เราใส่ความเป็นไทยลงไปเนี่ยมันก็เป็นช่องทางหนึ่งในการที่โปรโมทประเทศไทยของเราวัฒนธรรมไทยของเราแล้วรวมถึงความสามารถของเด็กรุ่นใหม่ของเราซึ่งผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มีความสามารถสูงมากนะครับผมเห็นตั้งแต่สิบกว่าเต้นเองฝึกเองทำเองเนี่ยเขามีความสามารถแบบระดับมืออาชีพแล้วเพราะว่าเดี๋ยวการเข้าถึงความรู้ความสามารถเนี่ยด้วยเทคโนโลยีต่างๆคนสามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่เด็กๆวันนี้อยู่ที่ว่าผู้ใหญ่ละจะทำยังไงที่ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ที่ได้โชว์ความสามารถของเขานั่นเอง
พี่กึ้งของพี่กึ้งทำงานกับทางเกาหลีบ่อย connection ตรงนี้มันจะได้เอามาช่วยโปรเจกต์นี้ยังไงบ้างคะ
อ๋อแน่นอนครับเราถ้ามีอะไรอย่างที่บอกว่าการทำธุรกิจที่ดีเนี่ยเราเอาสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมาเสริมกันนะครับแล้วก็สร้างสิ่งที่ดีที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นนะครับอะไรที่ผมสามารถที่จะช่วยทางกอล์ฟได้ผมก็พยายามที่จะช่วยอย่างเต็มที่นะครับเพื่ออย่างที่บอกว่าฝันของเราเนี่ยไม่ได้ทำแค่เพื่อตัวเองอย่างเดียวแต่ว่าเราทำเพื่อคนรุ่นใหม่ด้วยวัฒนธรรมไทยของเราด้วยประเทศของเราด้วยครับ
ถามตัวศิลปินบ้างครับอย่างตัวน้องแพรวาครับได้ออกไอเดียในการออกสไตล์เพลงของเราไหมครับกับการมาอยู่ค่ายนี้เป็นไงบ้างครับ
อ๋อ มีอิสระมากๆเลยค่ะ หมายถึงว่าในการในทุกขั้นตอนตั้งแต่ทำเพลงจนถึง เอ็ม วี ค่ะ
ก็ถือว่าดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับในมุมวงเราล่ะครับเพลงเป็นยังไงบ้างครับในสไตล์ที่มาอยู่กับค่ายนี้ครับ
ครับ เอ่อ มันมีความเป็น อะไรที่เราไม่กล้าทำมากขึ้นครับ เพราะว่าพี่ก๊อฟสนับสนุนให้ทำ
ครับ
แล้วบางทีเราเคยติดอยู่ในกรอบที่ว่าเพลงแบบนี้คงจะมีแค่พวกเราที่ฟังกันเอง พี่ก๊อฟบอกไม่ใช่มันมีข้างข้างนอกเขาก็ได้ยินเขาก็ฟังได้ ซึ่งพอเข้ามาเพลงแรกที่ปล่อยอะกับค่ายนี้ก็คือเราก็เราก็เห็นเลยว่าไปถึงเซาท์แอฟริกาเลยแบบแฟนเพลงเรามีถึงที่นู่นเลยอย่างเงี้ยเขาเราเราก็ไม่เคยคิดว่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นกับพวกเราครับ
มีใครอยากจะฝาก
ก็นี่ครับก็อย่างที่บอกว่าอย่างน้องๆเนี่ยโดยโดยการทำงานของเราแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการที่เราแชร์ความรู้ความสามารถกัน ว่าเอ้ยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนี่ยเราจะไม่มีบอกว่าเราต้องทำแบบนั้นแบบนี้ คนรุ่นใหม่ก็มีความคิดแบบหนึ่งคนที่กลางคนก็แบบหนึ่งเอ้ยแต่ผมยังถือว่าเป็นวัยรุ่นนะถ้าตามที่เขาออกมาแล้วเนี่ยเออ
ครับ
ได้หมด
นะครับก็เออวัยรุ่นก็มีความคิดแบบหนึ่งผู้ใหญ่ไม่มีความคิดแบบหนึ่งแต่ว่าการที่เราให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยแล้วก็เอาความรู้ความสามารถของแต่ละ ความต่างของวัยเนี่ยมาประสานกัน เราก็จะได้ความรู้ใหม่ๆ ผมชอบลงทุนอะไรที่มีความแปลกใหม่และกล้าลงทุนที่เขาเรียก outside the box คือไม่เหมือนกับสิ่งที่คนเข้าใจกัน
ครับ
ถ้าเมื่อเราลงทุนอะไรที่เราอยู่ที่คนไม่เข้าใจ มันมีต่อให้มันมีความเสี่ยง แต่สิ่งที่เราได้กลับมามันคุ้มค่ามากนะครับ
พี่ก๊อฟมีอะไรเสริมไหมครับการร่วมมือกับ
ก็ผมว่าผมว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหม่มาก ซึ่งจริง ๆ ไม่ใช่แค่เราสองคนนะครับ
ครับ
อย่างที่อย่างที่ผมบอกว่าพอเราเป็นเมฆเนี่ยทุกทุกค่ายก็คือให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือเราตลอดไม่ว่าจะเป็นยับเอง เอ็กโซ เอ็กโซ เองหรือ หรือแม้กระทั่งเป็นโฟโนล็อกเอง ทุกค่ายเองก็พร้อมที่จะแบบกินข้าวกับเราให้คำปรึกษาเราและทุกประเทศเองก็พร้อมจะให้ความ เพราะว่าสิ่งที่ตอนนี้ครับมันอย่างที่ผมบอกว่ามันหมดหมดยุคแบ่งเส้นอาณาเขตกันละ มันมันจึงเป็นการเห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมเพลงทั้งหมดของเอเชียเพื่อที่จะก้าวไปสู่ระดับโลกด้วยกันนะครับ ก็ผมก็คิดว่าวันนี้พอเรามีพี่กึ้งอยู่แล้วพี่กึ้งเข้าใจเราพี่กึ้งพี่กึ้งผลักดันเรา แล้วก็คิดว่าด้วย connection ของพี่กึ้งเองนะครับ ผมว่ายังไงก็ตามไม่ช้าก็เร็ว มันจะต้องสำเร็จแน่ๆครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จะขอ insert กันนะ